ซื้อรถมือสองสักคันต้องเตรียมอะไรบ้างนอกจากที่จอดรถหรือเตรียมตัวเตรียมใจอย่างเดียวก็พอ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ป้านาอาและมนุษย์สาวหน้านวลทุกท่านนะฮะพบกันแล้วนะครับกับผมแบงค์ต้นตาลยุทธค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องออกรถต้องเตรียมอะไรบ้างนอกจากที่จอดรถนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่สำคัญเลยเรื่องที่จอดรถนะฮะต้องดูว่าเรามีที่จอดไหมพร้อมหรือยังที่เราจะมีรถสักคันหรือจะไปจอดหน้าบ้านจะเกะกะข้างบ้านไหมจะมีปัญหากับคนรอบบ้านไหมฮะต้องลองดูก่อนนะครับตรงนี้สำคัญนะครับหลังจากนั้นนะครับก็หารถที่เราชอบที่เราถูกใจที่เราวาดฝันไว้ในฝันเลยนะครับรถของเราที่เราต้องการจะมีมานานแล้วสักคันหนึ่งหลังจากนั้นก็หาข้อมูลเลยครับเข้าอินเทอร์เน็ต Google YouTube ได้เลยหาข้อมูลรถคันนี้ขนาดเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่พอกับที่จอดเราไหมหรือต้องเตรียมที่จอดเพิ่มหรือต้องสร้างที่จอดรถเพิ่มนะฮะถ้าเรื่องหาที่จอดรถจบเรียบร้อยไปแล้วคราวนี้ก็มาดูกันนะครับรถที่เราอยากได้คันนี้ option เป็นยังไงเวลาแต่งแล้วสวยไหมเครื่องเดิมๆแรงไหมลองหาข้อมูลดูนะครับทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เยอะแยะเลยดูว่าคันนี้แรงม้าเท่าไหร่แรง torque เท่าไหร่แต่งแบบไหนสวยลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับว่ารถที่เราอยากได้คันนี้วิธีดูรถดูยังไงบ้างเครื่องสมบูรณ์ไหมเกียร์ยังสมบูรณ์ไหม body มีชนหนักไหมลองศึกษาหาข้อมูลเบื้องต้นดูก่อนนะครับตรงนี้สำคัญนะฮะสำคัญที่สุดเลยและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะครับต้องดูก่อนนะครับว่ารถคันที่เราอยากได้ราคาเท่าไหร่แล้วมันผ่อนเดือนละเท่าไหร่มันพอดีกับเงินเดือนเราไหม cover กันไหมเราสามารถผ่อนได้ไหมเรื่องเงินเดือนเท่าไหร่แล้วผ่อนรถได้เท่าไหร่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองย้อนกลับไปดูกันอาจจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะถ้าเงินเดือนเราโอเคกับค่างวดรถแล้วไม่ติดปัญหาอะไรนะครับคราวนี้เราก็มาหารถกันเลยหาดูตามเพจตาม Facebook ครับว่ารถที่เราอยากได้นั้นมันอยู่ที่ไหนเราก็ทำการไปหารถคันนั้นเลยไปดูรถเลยแต่ถ้าเราตัดสินใจซื้อคนเดียวไม่ได้ต้องขออนุญาตแฟนหรือพ่อหรือแม่แนะนำนะครับพาไปพร้อมๆกันเลยต้องการจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าเราถูกใจคันนี้ไหมโอเคไหมชอบไหมถ้าชอบเราก็ทำการจองได้เลยนะฮะเพราะถ้าบางคนไปดูคนเดียวแต่ยังตัดสินใจไม่ได้รถสวยๆมันอยู่ไม่นานครับถ้าเรายังไม่จองคนอื่นอาจจะตัดหน้าไปก่อนนะฮะเราหายากนะครับรถที่สวยและถูกใจเราแต่อย่าไปกันเยอะเกินนะครับเพราะหลายคนก็หลายความคิดร้อยคนก็ร้อยความคิดมันอาจจะทำให้จิตใจเราไขว้เขวก็ได้ถ้าไปเจอรถที่ชอบแล้วนะครับตกลงปรงใจกับคันนี้แล้วคราวนี้ก็คุยเลยครับเรื่องการขายราคาเท่าไหร่เครดิตเราอาชีพเราซื้อนี่ต้องใช้เงินดาวไหมดาวเท่าไหร่หรือฟรีดาวนะครับแล้วประกันภัยรถยนต์จะมีให้ไหมมีให้ชั้นไหนชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองบวกหรือชั้นสามนะครับถามให้ครบถ้วนนะครับว่ามีค่าอะไรเพิ่มเติมบ้างค่าประกันค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนต่อแรกอะไรพวกนี้ถามให้ครบถ้วนนะครับและอยู่ที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ลองถามให้ดีนะครับแล้วก็ประกันชั้นหนึ่งต่างจากชั้นสองบวกตรงไหน ชั้นสองบวกต่างจากชั้นสองตรงไหนถามคนขายให้ดีนะครับมันมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะฮะคร่าวๆนะครับชั้นหนึ่งก็เคลมได้ทุกอย่างคู่กรณีไม่จำเป็นต้องเป็นรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงบ้านเสาไฟฟ้าเสาอะไรรอยขีดข่วนต้นมงต้นไม้ข่วนเคลมได้หมดนะครับแต่ชั้นสองบวกคู่กรณีต้องเป็นรถเท่านั้นนะฮะถึงจะเคลมได้เรื่องประกันภัยเราคุยกับคนขายได้เลยนะครับว่าเราโอเคชั้นไหนชอบชั้นไหนชั้นไหนเหมาะสมกับเราเราก็คุยกับเขาจบได้เลยพอจบขั้นตอนนั้นแล้วนะครับคราวนี้เราก็ทำการเซ็นไฟแนนซ์เลยเตรียมเอกสารอย่างที่คนขายเขาแจ้งเราไว้เลยว่าใช้อะไรบ้างนะครับพอเราเตรียมเรียบร้อยแล้วมาจัดไฟแนนซ์เลยพอเราเซ็นไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วเราจะรู้นะครับว่าค่างวดเราจ่ายต่อเดือนอยู่เดือนละเท่าไหร่นะฮะคราวนี้เราก็ต้องมาคำนวณดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายเราต่อเดือนพอไหมอย่าลืมนะครับรถกินน้ำมันเราต้องเติมน้ำมันนะฮะต้องเฉลี่ยต่อเดือนไปเลยอย่างน้อยเดือนหนึ่งค่าน้ำมันต้องมี สามพัน บาทอย่างต่ำนะครับสำหรับคนมีรถแล้วที่ใช้บ่อยๆใช้เป็นประจำก็จะประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่ายน้ำมันและที่สำคัญนะครับรถมือสองเป็นรถผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยแล้วมันต้องมีการสึกหรอหรือเสียหายบ้างคราวนี้ที่สำคัญเลยนะครับบริการหลังการขายการรับประกันหลังการขายดูให้ดีนะครับคุยกับคนขายให้รู้เรื่องนะครับแนะนำนะครับพยายามหาร้านที่มีบริการหลังการขายที่ดีนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยให้ท่านแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปได้นะครับเวลารถเสียรถอะไรนะฮะเพราะว่ารถมือสองเนี่ยมันคือรถผ่านการใช้งานมาแล้วมันก็ต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นมาบ้างซึ่งบางทีจุดพวกนั้นร้านเขาไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะเสียหายมันต้องใช้งานก่อนถึงจะเสียหายเพราะเวลาอยู่ที่ร้านแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรของพวกนี้ครับแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับของพวกนี้มันมีระยะเวลาของมันที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับเราอย่าลืมนะครับถึงเวลาให้ควรเปลี่ยนถ่ายไม่นั้นเครื่องมันจะพังเกียร์มันจะพังนะฮะแต่ร้านไหนที่เขา support ลูกค้าดีๆนะครับหลังจากลูกค้ารับรถไปแล้วเขายังมีฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับช่วยประหยัดช่วยแบ่งเบาภาระของลูกค้าไปด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆและบริการหลังการขายดีๆอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับมีที่นี่นะครับต้นตาลยูทคาร์มีแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้พอจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไหมถ้าไม่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอาจจะมีประโยชน์คนรอบข้างของเพื่อนๆก็ได้นะครับที่กำลังตัดสินใจซื้อรถสักคันหนึ่งนะฮะเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจดีๆสักหนึ่งเพจนะครับรถบ้านรถสวยรถมือสองบริการหลังการขายดีๆที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า